วิธีตามหามือถือ ลืม หล่น หาย ได้ด้วย Google Maps
Hang out. Let's go.
ในกรณีที่ท่านลืมมือถือ ทำมือถือตกหล่นไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ทำมือถือหายหรือว่ามือถือของท่านอาจโดนขโมยไป เรามีวิธีการตามหามือถือของท่านที่มีบัญชี Google อยู่ในเครื่องมือถือที่หายโดยใช้แอปพลิเคชัน Google Maps มาทำการตามหาจากตำแหน่ง จี พี เอส ของมือถือเครื่องนั้นได้ โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ วิธีตามหามือถือที่หายด้วยคอมพิวเตอร์ เปิด Google Maps ในเครื่องคอมพิวเตอร์โดยจะต้องล็อกอินเข้าบัญชี Google ที่เชื่อมโยงกันกับมือถือเครื่องที่หาย กดเข้าที่สัญลักษณ์รูปโปรไฟล์ กดเข้าที่แถบ จัดการบัญชี Google ที่เมนูทางด้านซ้ายให้กดที่แถบ ความปลอดภัย เลื่อนลงมาหาหัวข้อคำว่า อุปกรณ์ของคุณ แล้วกดเข้าที่แถบ หาอุปกรณ์ที่สูญหาย เลือกมือถือเครื่องที่ต้องการจะตามหา ในแผนที่จะแจ้งตำแหน่งของมือถือให้เราทราบ ซึ่งสามารถขยายดูตำแหน่งได้ สามารถกำหนดให้มือถือเล่นเสียงเรียกเข้าได้ สามารถควบคุมระยะไกลโดยล็อกเครื่องมือถือให้ปลอดภัยได้ หรือจะรีเซ็ตให้เครื่องมือถือนั้นกลายเป็นค่าเริ่มต้นใหม่เลยก็ได้ กดเข้าที่สัญลักษณ์รูปมือถือบนแผนที่ กดเข้าที่ปุ่ม เส้นทาง กำหนดจุดเริ่มต้นของเส้นทาง เราก็จะทราบระยะทางไปยังตำแหน่งของมือถือที่ต้องการจะตามหา จากนั้นก็จะสามารถที่จะเริ่มการเดินทางตามหามือถือกันได้เลยค่ะ วิธีตามหามือถือที่หายด้วยมือถือเครื่องอื่น ใช้เครื่องมือถือสำรองในบัญชี Google ที่เชื่อมโยงกันอยู่หรือล็อกอินเข้าบัญชี Google ด้วยมือถือเครื่องอื่นแล้วเปิด Google Maps กดเข้าที่สัญลักษณ์รูปโปรไฟล์ กดเข้าที่แถบ จัดการบัญชี Google เลื่อนเมนูมาที่แถบ ความปลอดภัย แล้วกดเข้าที่แถบนี้ เลื่อนลงมาในหัวข้อ อุปกรณ์ของคุณ แล้วกดเข้าที่แถบ หาอุปกรณ์ที่สูญหาย เลือกมือถือเครื่องที่ต้องการจะตามหา ในแผนที่จะแจ้งตำแหน่งของมือถือให้เราทราบ ซึ่งสามารถขยายดูตำแหน่งได้ เราสามารถกำหนดให้มือถือเล่นเสียงเรียกเข้าได้ สามารถล็อกเครื่องมือถือให้ปลอดภัยได้ หรือจะรีเซ็ตให้เป็นค่าเริ่มต้นใหม่เลยก็ได้ ตั้งค่าจุดเริ่มต้นให้เป็นตำแหน่งปัจจุบัน กดเข้าที่ปุ่ม เส้นทาง เมื่อพร้อมที่จะเริ่มตามหามือถือแล้วให้กดปุ่ม นำทางในแอป ระบบนำทางจะพาเราไปยังมือถือเครื่องที่ลืมไว้ ทำตกหล่น ทำหายหรือว่าโดนขโมยไปได้จนถึงจุดนั้น Playlist การใช้งาน Google Maps สำหรับคลิปอื่นๆในการใช้งาน Google Maps เราได้ทำการรวบรวมเอาไว้ใน playlist ที่มีชื่อว่าการใช้งาน Google Maps ซึ่งสามารถรับชมคลิปต่างๆได้จาก playlist นี้หรือรับชมได้จากลิงก์ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ภายในรายละเอียดของคลิปนี้ค่ะ Playlist ตัวช่วยนักเดินทาง นอกจากคลิปต่างๆของการใช้งาน Google Maps แล้ว เราก็ยังมีวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่น่าสนใจรวบรวมเอาไว้ในเพลย์ลิสต์ที่มีชื่อว่า ตัวช่วยนักเดินทาง ซึ่งท่านสามารถที่จะติดตามรับชมคลิปต่างๆ ได้จากเพลย์ลิสต์นี้ หรือรับชมได้จากลิงก์ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ภายในรายละเอียดของคลิปนี้แล้วค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ